ฮัลโหลสวัสดีทุกคนวันนี้พบกับ Airphit Channel วันนี้เราก็จะมาคุยกับเพื่อนอีกแล้วนะทุกคน ไปดูกันเลย เสียงรถบ้านเราอีกแล้ว เหมือนเขารู้เวลาเราเลย เนาะ ไปดูกันเลย Airphit Channel สวัสดีค่ะ แนะนำตัวเลยจ้า
ชื่อพิงค์อยู่ปีหนึ่งคณะกายภาพบำบัดสาขากายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ
มหา
ก็แต่ก่อนมันชื่อคณะสหเวชศาสตร์แต่ว่ามันเพิ่งเปลี่ยนชื่อ
อ๋อ มันเพิ่งเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนเป็นอะไรนะขอมาอีกสักรอบ
อืมเปลี่ยนเป็น กายภาพบำบัด
อ๋อ เป็น
กายภาพ
ที่แรกมันชื่อว่าอะไรอ่ะ
สหเวชศาสตร์
อ๋อ ทำไมถึงเลือกเข้าคณะนี้จ๊ะ
ก็ตอนแรกอ่ะจริงๆอยากเข้าสัตวแพทย์ด้วย
อือฮึ
แล้วแบบพอเดินทางมาถึงรอบสามใช่ไหมมันมีหกอันดับใช่ปะก็เลือกแบบสัตวแพทย์หนึ่งสองสามเพราะแบบก็ไม่ได้มั่นใจในคะแนนตัวเองขนาดนั้นอ่ะ
อือฮึ
ก็เลยไม่กล้าเลือกสัตวแพทย์ทั้งหกอันอ่ะ อันที่สี่ก็เลยแบบ
อ๋อ
เออกายภาพมันก็ดีนะมันก็แบบมันเป็นแบบรักษาคนป่วยดูแลคนอะไรเงี้ยที่แบบเราชอบอะชอบชอบอะไรที่มันอยู่ในโรงพยาบาลอะ <laughs> แล้วแบบ
โอ้โห
ก็เลยเลือกกายภาพเป็นอันที่สี่ แล้วก็ไอ้ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็เป็นพวกแบบ รัฐศาสตร์ก็เลยเอารัฐศาสตร์ไว้ที่ห้าที่หกแล้วมันก็มาติดที่สี่พอดีก็เลยแบบเหมือนเป็น สี่คณะสำรองที่เลือกเอา
อ๋อ ก็คืออยากแบบอยากพอแค่รอบที่สามไม่อยากไปต่อสี่ห้าเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าแบบคะแนนมันวิกฤตมากแต่ว่า
<laughs> วิกฤต
แต่ว่าแบบไอ
ใช้คำว่าวิกฤต <laughs> น่ารัก
แต่ว่าแบบไอ้รอบรอบนี้ไงรอบนี้มันก็แบบอยู่ในแบบคณะที่เราแบบเออคิดว่าเราแบบก็โอเคอยู่โอเคกับ
อืม
อะไรก็เลยเอาเลย
อืม เราคิดว่าการเรียนมันแตกต่างจากมหาลัยไหมอ่ะ
การเรียนแตกต่างจากมหาลัยยังไง <laughs> การเรียนแตกต่างจากโรงการเรียนโรงเรียนยังไงหรือเปล่า
อืม
<laughs> ก็แบบว่า ก็แบบที่โรงเรียนเราอ่ะมันจะแบบเริ่มเรียนตั้งแต่แบบ เช้าแบบแปดโมงอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
อือฮึ
แล้วก็เลิกเรียนตั้งแบบหกโมงเย็นอะไรเงี้ยแต่แบบที่นี่ก็จะเรียนประมาณ บางทีก็แปดครึ่ง
อืม
แล้วก็เลิกเรียนมันก็แล้วแต่วันบางวันก็ครึ่งวันบางวันก็ อย่างช้าสุดก็ประมาณบ่ายสามครึ่ง ยกเว้นตอนเรียนออนไลน์นะแต่ว่าที่มันต่างกันก็คือแบบถึงถึงอยู่มหาลัยอะมาเรียนแค่ประมาณวันละสองวิชาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าความลึกของเนื้อหาความยากของเนื้อหามันจะยากกว่าตอนมัธยมมากแล้วก็
อ๋อ อืม
แบบมันจะมีงานกลุ่มเยอะมากงานกลุ่มอ่ะ
อืม
เขาจะเรียกว่าสัมมนา เหมือนแบบพออาจารย์แบบสอนเสร็จใช่ป่ะอาจารย์ก็เหมือนจะให้หัวข้อมาอย่างเงี้ยแล้วก็แบบจับกลุ่มกันแล้วก็ไปหาความรู้เกี่ยวกับหัวข้อเนี้ยแล้วก็ไป present อย่างเงี้ย
อ๋อ
แบบทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ บางทีก็ไม่ใช่ทุกอาทิตย์บางทีก็แบบทุกคาบเลยทุกคาบอาจารย์จะสั่งล่วงหน้าก่อนเสร็จแล้วก็สั่งล่วงหน้าไว้เงี้ย
โอ้โห
แล้วก็แบบ
อืม
บางทีแบบพองานกลุ่มกันใช้เวลานานมากสนิทกับเพื่อนเลยอะ
อ๋อ เอาอาจารย์อยากให้สนิทกับเพื่อนหรือเปล่า
ไม่รู้แต่สนิทด้วยวิธีอื่นก็ได้มั้ง
<laughs> อืมแล้วเขาเรียกอะไรสังคมในมหาลัยเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
สังคม เพื่อนดีมากเลยแบบ คือเพื่อนเพื่อนที่นี่มันโอเคอะ ก็คือไม่ยังไม่ยังไม่ได้ทะเลาะว่าใครไม่อะไร
อืม <laughs> แล้วเขาเรียกอะไร
คือเยี่ยม
ปีแกรับกี่คนอ่ะ
ตอนที่เขาเข้าเขาเข้ารอบสามมันรับแปดสิบ
อืมแล้วทางคณะตอนเนี้ยมีกี่คนอ่ะ
ทั้งคณะตอนแรกเข้ามารู้สึกมัน น่าจะ เก้าเก้าสิบเท่าไหร่นี่แหละแต่ว่าตอนเนี้ยน่าจะเหลือประมาณแบบ แปดสิบเก้า
อ๋อเหมือนมีคนออก
อืมมีคนออก
อืม
แล้วก็ไอ้เรื่องการเรียนอีกอย่างหนึ่งอ่ะมันมีเรื่องที่ช็อกอยู่เรื่องหนึ่งไป <laughs> ก็คือแบบไม่ไม่รู้แล้วแบบว่าตอนแรกก็แบบเออติดแล้วก็ติดแล้วก็แบบไม่ไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าไปดูว่าแบบคณะนี้มันเรียนอะไรยังไงอะเข้าใจปะ
อะไร อ่าฮะ
ตอนที่ติดแล้วอ่ะ
อืม
ก็แบบไปดูแค่ว่ามหาลัยมันเป็นยังไงเฉยๆอะ
อ๋อ
แต่ไม่ได้เข้าไปดูว่าแบบปีหนึ่งเรียนอะไรบ้างก็รู้ว่ามันมีวิชาพวกนี้พวกนี้แต่ไม่รู้ว่าเขาเรียนยังไง
อ๋อ
แล้วก็เหมือนเปิดเทอมแค่ จะไม่ผิดประมาณสองอาทิตย์มั้งได้ผ่าอาจารย์ใหญ่เลยอะ
โอ
แล้วคือแบบไม่เออก็เลยแบบก็ยังเรียนยังเรียนไม่รู้เรื่องยังแบบ
้
อะไรนะอะไรเนี้ย <laughs> แล้วก็แบบไป
อืมยังปรับไม่ทันเลย
ใช่แล้วก็ไปเจออาจารย์ใหญ่ครั้งแรกก็คือ ไม่ไม่ไม่กล้าทำอะไรแรงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบอาจารย์เขาก็มาทำให้ดูด้วยความโกของอาจารย์เราเห็นแล้วเราก็แบบ
อืม
ว้าว
อืม
อึ้งไปเลย
อ๋อ
แล้ว
แล้วแกคือได้เรียนอาจารย์ใหญ่ตั้งแต่ปีหนึ่งเหรอ
เออก็เลยแต่แต่ว่า ใช่ปีหนึ่งตั้งตั้งแต่คือเหมือนเปิดเทอมสองอาทิตย์แล้วก็แบบทำอาทิตย์ละสองครั้ง
อืม แล้ว
วันจันทร์กับวันศุกร์แต่ว่า
อืม
ก็ตอนนี้ก็เสร็จละแล้วเวลาสอบก็สอบแบบผีแต่ละอาจารย์
อืมแล้วเขาเรียกอะไรคณะแกเรียนกี่ปีจบ
สี่
อืมสี่ปีนึกว่าเรียนหกปีเหมือนแพทย์
สี่ปีพอ
<laughs> ค่าเทอมแพงไหมเอ่ย
ค่าเทอมแพงไหมเออ เออถ้าเกิดเทียบกับตอนอยู่ โรงเรียนอะนะ
โรงเรียน
ถูกกว่า
<laughs> อ๋อ
อยู่
<laughs> จูก็อยู่ โอเคค่ะ
อยู่อยู่ที่นี่มัน เทอมล่าสุดก็สองสองหมื่นเจ็ดสองหมื่นเจ็ดเก้าร้อยประมาณ
อืมแล้วเขาเรียกอะไรปีหนึ่งเขาบังคับอยู่หอไหมอะ
บังคับ
บังคับทุกคน
แต่แต่จริงๆถ้าเกิดไม่อยากอยู่จริงๆมันเหมือนให้เขียนแบบ
อืม
เขียนขอไม่อยู่ก็ได้นะ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาอยู่กัน
อ๋อ แล้วเขาเรียกอะไรมีรับน้องไหม
ครับ ปีนี้มันเป็นแบบรับน้องออนไลน์อะ
<laughs> น่ารักกรุบกรุบ <laughs> โอเคค่ะรับน้องออนไลน์
แบบรับน้องออนไลน์
อืม
ใช่แต่ว่าแบบตอนพี่พี่ปีสี่รับปริญญาก็มีบูมมีอะไรอยู่นะ
อ๋อ
เขาก็ให้ไปซ้อมเต้น
งานดีไหมที่นั่น
<laughs> ก็ขายน้ำอยู่กับตันเดินผ่าน
<laughs> อ่าไม่ค่อย ไม่ค่อย ไม่ค่อยเลย แล้ว <coughs> จบมาคิดว่าคณะเนี้ยทำงานอะไรอ่ะ
มันมีได้หลายทางที่ไปเจอมามันแบบว่าทำงานในโรงพยาบาลก็ได้เปิดคลินิกเองก็ได้หรือว่าแบบ ไป ทำต่อไปเรียนต่อแล้วก็ไปต่อที่ต่างประเทศก็ได้เพราะว่าบางทีที่ประเทศเรา สาขามันไม่ไม่ได้เปิดกว้างขนาดนั้นอะ
อืม
แต่ที่เหมือนเคยไปอ่านมาแล้วแบบที่มันกว้างๆแล้วก็แบบได้เงินเดือนเยอะน่าจะเป็นอเมริกา
อืมแล้วเขาเรียกอะไร
แล้วก็
อะไรต่อมา
อืม <laughs> มันทำมันทำงานในคลินิกเสริมความงามก็ได้เว้ย
<laughs> อ๋อที่แรกเขาจะถามว่าคลินิกไปเปิดอะไรอ่ะงง
อ๋อมันมีคลินิกกายภาพด้วย
อ๋อ
เพราะว่าบางทีแบบ มันเหมือนเป็นทางเลือกของการรักษาอย่างหนึ่งที่แบบบางทีคนไข้เขาเข้ามารักษากับเรา
อ๋อ
ก็เป็นคลินิก อืม
แล้วคิดว่า คิดว่า มีอะไรฝากถึงน้องๆไหม
<laughs>
<laughs>
ก็ จะบอกว่าถ้าเกิดว่าจะเข้าคณะนี้ก็ อ่านหนังสือ เยอะๆเหมือนกันถ้าเกิดว่าเข้าได้แล้วอ่ะมันจะต้องเหมือนจริงๆมันก็ต้องทวนอยู่ตลอดถึงแม้ว่าเขาจะไม่ค่อยทวนก็ตามแต่แบบว่ามันต้องทวนอยู่ตลอดจริงๆนะเพราะว่าแบบไม่งั้นเราจะลืมเพราะว่ามันจำเยอะมากแบบสมมุติว่าเรียนแค่
อืม
ขาแบบส่วนล่าง ส่วนล่าง lower อะไรเงี้ยก็เรียนแบบกล้ามเนื้อมันเยอะมากสมมติมียี่สิบสามสิบตัวเงี้ยแล้วตัวหนึ่งอ่ะก็ต้องมาจำแยกอีกว่าแบบตัวต้นตัวปลาย
อืม
เอ่อเส้นประสาทแล้วก็ action ทำอะไรอย่างเงี้ยมันต้องจำแต่ละตัวมันก็จะแบบ
อื ม
อะไรวะอย่างเงี้ย แล้วก็เลยแบบว่าเออขยันขยันอ่านเอา
เออ <laughs> แล้วขอสามคำให้กับคณะตัวเองหน่อยจ้า
เออจำเยอะมาก <laughs> ได้ไหม
โอเค ได้ <laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะเสร็จแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย